แฟนละครแห่ขอโทษแม่นายหน่องไม่ขอดูละครแมท ชาวเน็ตคอมเมนต์ไอจีหน่องอรุโณชาพร้อมขอโทษล่วงหน้ารักพี่หน่องแต่ดูละครแมทไม่ได้จริงๆทำไมเนาะทำไมถึงดูละครไม่ได้จริงๆ เพราะอะไรครับมาหาคำตอบในข่าวนี้กันเลยดีกว่ายังคงร้อนแรงและดูเดือดเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับประเด็นดราม่าความสัมพันธ์ของแมทและสงกรานต์ที่ไม่ว่าจะขยับตัวไปทำอะไรนั้นก็ถูกชาวเน็ตตามมาต่อว่าอยู่เสมอซึ่งตอนนี้นะครับชาวเน็ตก็ต่างพากันแบนละครที่สาวแมทแสดงด้วยเหตุผลที่ว่าไม่สามารถทนต่อคำพูดแรงๆที่ดูไม่แคร์สังคมของนางเอกดังที่แสดงออกมาได้ เฮ้ยคำพูดแรงๆอะไรกันเนาะ ความคืบหน้าล่าสุดในอินสตาแกรมนะครับของคุณหน่องอรุโณชาผู้จัดละครเรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาวที่มีสาวแมทและหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะนำแสดงก็ได้มีแฟนๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอโทษพี่หน่องกันยกใหญ่ ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะก็เนื่องจากไม่สามารถทำใจดูละครเรื่องที่สาวแมทเป็นนางเอกได้จริงๆโอ้ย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  เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังแล้วกันนะครับผมอาทิเช่นคอมเมนต์ที่ว่า เห็นมีข่าวลงเรื่องเล่นกับณเดชน์ ก่อนอื่นต้องขอโทษแม่นายก่อนว่าชอบละครทุกเรื่องที่แม่นายหน่องทำแต่เรื่องนี้ขอโทษนะคะไม่สามารถดูได้ ทำไมถึงดูไม่ได้ล่ะ เพราะอะไรแม่นางคงรู้ดี ละครเรื่องหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีใหม่ย้อนหลังค่ะ โอเคโอเคโอเคไปต่อคอมเมนต์ต่อไปแล้วกันนะครับ รอดูพี่แมทเหมือนเดิมค่ะถึงจะเป็นเสียงน้อยแต่ให้กำลังใจเหมือนเดิมค่ะรักนี่ ยังมีคนรอดูละครเรื่องนี้อยู่นะครับ เห็นพี่หน่องสดใสนึกเสียดายละครที่แมทเล่นจริงๆมันไม่ปังแถมดับแน่ๆแฮชแท็กขอโทษนะแบรี่ยังไงพี่ขอเทเรื่องนี้เพราะพี่อยู่ในยุคทีวีดิจิตอลที่มีทางเลือกให้พี่มากมายข้ามเรื่องนี้ไปสักเรื่องไม่เคืองกันนะ ขอโทษแบรี่ด้วยก็น่าจะประมาณว่าเป็นแฟนคลับคุณแบรี่นะครับผมแต่ถึงขั้นกับขอโทษไปยังคุณ แบรี่ คือเอาง่ายๆนะครับเขาเป็นแฟนคลับคุณณเดชน์นะครับผมแต่ถ้าว่าเขา ขอข้ามเรื่องนี้ไปก่อนนะฮะก็เลยอยากจะขอถามเพื่อนๆครับถ้าคุณเป็นแฟนคลับ คุณณเดชน์จริงๆอย่างเงี้ย คุณจะไม่ดูเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาดูนะครับเพื่อนๆอ่ะ อันที่จริงละครเรื่องนี้น่าดูนะคะนี่ไงนี่ไงแต่น่าเสียดายที่นางเอก ขออภัยครับแต่น่าเสียดายที่เลือกนางเอกผิดไป ถ้านางเอกเป็นคนนี้ต่อไปให้ละครน่าดูแค่ไหนก็ไม่ดูค่ะทำใจไม่ลงจริงๆขอโทษนะคะคุณหน่อง เปลี่ยนนางเอกไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนช่องอุ๊บ เปลี่ยนนางเอกไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องแค่กดจึกเดียวโอ้โหพระเจ้าคอมเมนต์นี้ เปลี่ยนนางเอกไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนช่องไม่ดูค่ะไม่ชอบแมท แล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงครับกับข่าวนี้คิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์เพื่อนๆของเราที่ได้คอมเมนต์ใน IG ของคุณหน่องอรุโณชา ที่ขอโทษล่วงหน้าแบบนี้ ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูล Daily News เลยแล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วกัน ผมก็อยากจะแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับเนาะ ว่าเอ้ย เรายังไม่ทันได้ดูละครเลยนะเพื่อนๆใช่ไหมละครยังไม่ได้ออกตอนแรกเลยนะ เฮ้ยลองเปิดใจดูก่อนไหมอ่ะใช่ป่ะ ลองเปิดใจดูก่อนไหมนี่อันนี้ก็บอก ขอบายขอบายขอบายตลอดเลยอ่ะ ผมตามข่าวดูแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยละครเรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาวเนี่ยเฮ้ยทุ่มเทมากเลยนะซื้อลิขสิทธิ์อะไรจากเกาหลีเงี้ย แล้วก็ผู้จัดคุณหน่องเนี่ย ไอทำแบบสมบูรณ์มากถึงขั้นกับให้คุณณเดชน์นะครับร้องเพลงประกอบละครเองด้วยนะ แถมยังไม่พอนะครับได้เชิญโปรดิวเซอร์ด้านเสียงเพลงของเกาหลีอ่ะระดับตัว top อ่ะ top ชนิดที่แบบเคยทำเพลงให้กับ GOT7 มาแล้วอ่ะ ซึ่งผมนำข่าวไว้แล้วนะ เชิญมาแบบควบคุมเรื่องเสียงเรื่องการเรียบเรียง เรื่องการอะไรการแต่งการอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแบบเขาลงทุนมากอ่ะเฮ้ยเพื่อนๆลองเปิดใจดูก่อนนะ ลองดูก่อนลองเปิดใจดูก่อนนะครับ ฮะ แล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ครับผมนักข่าวอินดี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอลาไปพร้อมกับบทเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าหากเพื่อนๆร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยเลยนะครับผม ทรมานหลอกล้อนกันมาทั้ง ไม่รู้ตัวว่าตายร้องเลยครับ ไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณไร้ความหมาย